ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานเปิดตัวเสื้อของ warrix ครับเป็นเสื้อทีมชาติไทยในปีนี้ครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้างานเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในงานนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ
สำหรับงานนี้ครับก็จัดขึ้นที่สยามสแควร์วันครับก็เป็นการเปิดตัวชุดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยฤดูกาล 2023-2024 ครับซึ่งงานนี้โอ้โหต้องบอกว่าคนเยอะมากๆเพราะว่าจัดที่สยามสแควร์วันและนี่ภาพที่เห็นครับมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็มาร่วมงานด้วยรวมถึงคุณนิน่าแล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังต่างๆนี่ก็มาร่วมงานมากมายครับ สำหรับชุดแข่งขันในปีนี้ก็ถือว่าคอนเซปต์เขาดีมากๆครับ Change the beginning is now หรือว่าเปลี่ยนเพื่อสังคมที่ดีขึ้นก็คือพูดง่ายๆว่าชุดแข่งขันที่ผลิตในปีนี้ผลิตมาจากวัสดุรีไซเคิลแล้วก็เน้นไปในวัสดุที่ไม่ทำร้ายธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆส่วนความสวยงามลวดลายบนเสื้อผ้าจะเป็นยังไงผมคงอธิบายได้ไม่ดีเท่ากับพี่หินวิสันเจ้าของแบรนด์ที่มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอคนสำคัญของงานแล้วครับนี่ครับพี่ฮิมของเราครับผมนี่เดี๋ยวเราจะให้พี่ฮิมนะพาไปดูว่าความพิเศษของเสื้อในปีนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์พี่ฮิมก่อน
ยินดีครับ
นี่ครับพี่ฮิมครับ
ขอบคุณนะครับ เสื้อทีมชาติปีนี้นะครับ เราก็เปิดตัวแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในท่ามกลางสยามสแควร์นะครับ พื้นที่ของน้องๆ คนรุ่นใหม่นะครับ กับช็อป Warrix ที่เปิดอยู่ตรงหัวมุมนี้ครับในลานนี้ เสื้อทีมชาติปีนี้นะครับ แคมเปญ Change นะครับ กับพรีเซนเตอร์แล้วนะครับ ต้นนฤบดินทร์นะครับ brand ambassador วันนี้มาจากแคมเปญที่มาจากเรื่องราวของเราต้องการเปลี่ยนสังคมให้ดีขึ้นนะครับ โดยเริ่มต้นจากตัวเราก่อน Warrix เราก็เริ่มแคมเปญครบรอบ 10 ปีนะครับ ครบรอบ 10 ปีเรื่องแคมเปญ Change เราใช้วัสดุรีไซเคิลมาผลิตเสื้อ player นะครับ โดยยังคงสมบัติที่ดีเหมือนเดิมเลย ระบายเหงื่อระบายอากาศ ระบายความร้อน แล้วก็ใช้ QR code มาทำเป็นลายเสื้อ นี่คือลายที่มัน
คือ QR code เหรอพี่
ลายของ QR code มาทำเป็นลายเสื้อนะครับ
อ๋อ
เพื่อให้เกิดการสื่อสาร โดยเรามีความต้องการให้ แฟนบอลคนไทย แล้วก็คนไทยทุกคนเนี่ยมีไอเดียคนละหนึ่งไอเดียว่าเราจะเปลี่ยนอะไรให้สังคมสวยขึ้น เปลี่ยนอะไรในตัวเราทำให้ตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
บางคนก็บอกว่าสุขภาพนะบางคนก็บอกเปลี่ยนเรื่องของความรับผิดชอบ บางคนก็เปลี่ยนเรื่องของการลดน้ำหนักนะบางคนก็บอกเปลี่ยนเรื่องของการทิ้งขยะ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่แต่ละคนเปลี่ยนแต่ทุกอย่างเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เพื่อให้สังคมเนี่ยสวยขึ้นโดยเริ่มต้นจากตัวเราเองอย่างน้อยเป็นความรับผิดชอบตัวเรา
ครับ
player ปีนี้ก็
ไปตรงนู้นไหมตรงที่โชว์ไหมพี่
ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า ครับ player ปีนี้ก็คงน้ำเงินแดงนะครับเป็น home away เหมือนเดิมนะครับ
เริ่มจากเสื้อเยือนก่อนอ่ะ
เสื้อเยือนสีแดงนะครับก็บางคนบอกเหมือนเสื้อนู่นนี่ไม่ได้เหมือนใครหรอกครับมันเป็น
มองมันผ่านนี่เหมือนลิเวอร์พูลนะ
ก็แฟนลิเวอร์พูลก็มองเหมือนลิเวอร์พูลใช่ไหมแฟนอาร์เซนอลบอกนี่แดงอาร์เซนอล
<laughs> เออ
มันแล้วแต่คนมองแต่ของเรา
นี่มันมีเขียวขาวไง
มันเป็นแฟชั่นเทรนด์ของกระแสโลกไม่ได้เกี่ยวกับใคร
อ๋อ ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรไม่มีมิ้นมันไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่มีอะไรทั้งสิ้นเราทำกีฬาของเรา
ครับ
ครับก็เป็นสีแดงที่เราเป็นสีเยือน เราก็คิดว่าทุกปีเราก็สร้างสีสันเข้าไปในตัวเสื้อแต่ลายเสื้อเนี่ยก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับระหว่าง home away third
ครับ
สีแดงสวยครับปีนี้สวยเลย สีน้ำเงินปีนี้เราก็ปรับน้ำเงินให้สว่างขึ้นแล้วก็ ลวดลายก็เป็นลวดลายเดียวกันลวดลาย QR code ซึ่งแต่ละตัวจะมี QR ไม่เหมือนกันก็มีความเป็น unique ของลายเสื้อแต่ละคน ส่วนสีส้ม
สีส้มนี่เป็นเสื้อ
เป็นสีโลโก้ Warrix นะครับก็เสื้อสี
เติร์ด
third นะครับเราคิดว่าแต่ละปีเราก็มี
นี่เป็นเติร์ดเนาะ
ความแตกต่างของแต่ละปีที่ ครบรอบ 10 ปี Warrix เราก็คิดว่าเราอยากเล่าเรื่องราวของความเป็นแบรนด์ เราก็เอาเรื่องแคมเปญ Change มาเดี๋ยวจะออก หลายๆแคมเปญว่า change เรื่องไหนเรื่องไหนซึ่งพันธมิตรเราก็สนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะครับไทยเบฟก็สนับสนุนเรื่องของความยั่งยืนในการทำธุรกิจความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
เราคิดว่า Warrix ก็ต้องมีส่วนในการ change บางอย่างโดยเราเริ่มต้นแคมเปญนี้
อ่า
เดี๋ยวจะมีตามมาอีกหลายๆอย่าง
อ๋อ ราคาแยกเป็นของเกรด player เกรดกองเชียร์นี่แตกต่างกันยังไงราคาเท่าไหร่ครับ
Player ราคาเดียวกับปีที่แล้ว 2,490 นะครับแล้วเราก็
ครับ
replica ปีนี้เราทำราคากลับไปเหมือนกับปีแรกๆก็คือจากพันกว่าบาทเหลือ
ครับ
890 ก็คิดว่า replica ก็จับต้องง่ายขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจที่ ได้รับผลกระทบมานะครับก็คิดว่าปีนี้ replica ราคาน่ารักเลย890 บาท
อ่า
ส่วน cheer grade 399 ยังเหมือนเดิมที่เราไม่ได้เป็นปกเป็นคอกลมนะบางคนก็ชอบคอปกบางคนชอบคอกลม เสื้อเชียร์ก็เหมือนเดิมครับเป็นสิ่งที่จับต้องง่ายซื้อได้ตามเซเว่น ปีนี้เรามีเพิ่มอีกอันหนึ่งคือเชียร์โปโล
อ๋อ
เชียร์โปโลเนี่ยก็มาไว้ต่อสู้กับของปลอมก็คิดว่า ก็แล้วแต่นะใครมีกำลังทรัพย์จะซื้อเท่าไหร่ก็ตามสะดวกครับ
พูดถึงของปลอมนี่ต่อสู้กันหนักไหมฮะช่วงนี้
ของปลอมก็มีมาเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆของปลอมก็ผมคิดว่าแฟนบอลก็ไม่ได้อยากได้หรอกจริงๆถ้าของจริงราคาเข้าถึงง่ายหาซื้อง่าย
ราคามันก็ไม่ได้แพงนะ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เราทำวันนี้มันมีมากของปลอมคือมีของที่พวกหลอกลวงอะไรเงี้ยจ่ายตังค์แล้วไม่ได้ของก็อย่าไปเชื่อนะฮะซื้อที่ แหล่งซื้อที่เชื่อถือได้
ซื้อที่ช็อปอย่างที่ช็อปที่สยามสแควร์
หรือตัวแทนจำหน่ายเราซื้อที่เซเว่นซื้อที่ซูเปอร์สปอร์ต ก็ดีกว่านะครับบางทีเห็นราคาเสื้อทีมชาติราคา100 กว่าบาทมันไม่ใช่แหละยังไงดูก็ไม่ใช่
เปิดตัวไปเมื่อช่วงเช้ากระแสเป็นไงบ้างพี่
กระแสทุกปีก็มีคนชอบไม่ชอบ ก็แล้วแต่ความชอบคนแต่เรามีหน้าที่ทำสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดแหละเต็มกำลังความสามารถส่วนชอบไม่ชอบอันนี้เรื่องเสื้อผ้าแล้วแต่คนแต่เราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักฟุตบอลทำสิ่งที่ราคาดีที่สุดกับคุณภาพดีที่สุดให้กับแฟนบอลให้กับคนไทยทุกคนแล้วเสื้อไม่ใช่แค่เสื้อหนึ่งตัวเราคิดว่าเสื้อเป็นการสื่อสารเป็นงานศิลปะเป็น honor อย่างหนึ่งที่เราได้รับในการทำสิ่งดีๆออกมาครับ
ครับโอเคขอบคุณครับพี่ฮิมครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นการพาทัวร์เขาเรียกว่าเป็นการพาทัวร์ของทางเจ้าของแบรนด์แล้วกันพี่ฮิมนะครับก็ได้ฟังจากปากเจ้าของแล้วอย่าลืมนะครับใครที่ เป็นแฟนทีมชาติไทยและชื่นชอบเสื้อวอริกเนี่ยก็อย่าลืมนะมาอุดหนุนกันได้ที่สำคัญสั่งซื้อได้ทางออนไลน์แล้วก็สั่งซื้อที่ช็อปของ Warrix น่าจะได้ของที่ชัวร์กว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของปลอมเยอะอย่างที่พี่ฮิมบอกนะโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทิ้งท้ายกันไว้ด้วยบรรยากาศของการเปิดตัวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ